สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะมาพบกันกับครูอ้นนะคะ สัปดาห์นี้ครูอ้นจะพาเด็กๆนะคะ มาทำการตัดกระดาษนะคะ เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมือที่แข็งแรงนะคะ ให้เด็กๆ ฝึกตัดกระดาษตามแนวเส้นตรงนะคะอ่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ พร้อมแล้วนะคะ มาดูการตัดกระดาษกันเลยค่ะ ค่ะการตัดกระดาษนะคะ เป็นการช่วยพัฒนาการกล้ามเนื้อมือมัดเล็กนะคะ ให้แข็งแรงนะคะ ในการตัดกระดาษ เมื่อตัดกระดาษแล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องอาดูแลความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะคะ ในการใช้กรรไกรนะคะ อ่าครูอ้นตัดเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ไปลองฝึกตัดกระดาษดูนะคะ แต่ในการตัดกระดาษนั้นนะคะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ครูอ้นจึงฝากให้เด็กๆนะคะ ไปฝึกตัดกระดาษมาตามแนวเส้นตรงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอแล้วส่งมาให้ทางไลน์ห้องเรียนด้วยนะคะ